ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
ตั้งแต่วันแรกที่เราพูดคุยกันว่าบอดี้สแลมอยากจะมีคอนเสิร์ตที่แตกต่างไปจากคอนเสิร์ตโดยเฉพาะครั้งก่อนหน้านี้ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ที่ราชมังนะฮะซึ่ง มันเหมือนกับมันก็ สำเร็จไปในทิศทางด้านหนึ่งที่มันสุดๆแล้วก็เลยอยากจะลองหมุนมาทางอีกทางหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตแบบเบาๆเล็กๆแล้วก็ได้ทำดนตรีในแบบที่ผ่อนคลายลงมาก็เลยเป็นที่มาของการทำบอดี้สแลมนั่งเล่นแล้วก็เนื่องจากว่าการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีหลายอย่างที่แตกต่างไปจากทุกสิ่งที่บอดี้สแลมเคยทำมาเราก็เลยคิดว่าในการบันทึกภาพของการแสดงสดมันก็ควรจะแตกต่างไปด้วย เราก็เลยตกลงกันว่าถ้างั้นเนี่ยเราทำให้มันเป็นหนังเลยก็แล้วกันแล้วก็ ไปชวนผู้กำกับที่เขาทำหนังจริงๆเนี่ยมาเป็นผู้กำกับก็จะเป็นคุณทรงยศสุมากัน
พี่ตูนคะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ดูตัวเองในหนังเลยหรือเปล่าคะในการเล่นคอนเสิร์ต
ก็ถ้าถือเป็นครั้งแรกที่ได้ดูในโรงใช่ครับแต่ว่าในระหว่างทางที่เราทำมาก็เราก็ได้ดูกันไปพอสมควรหลายๆ
ส่วนใหญ่จะดูในรถตู้
ดู
มันจะแตกต่างกับการดูคอนเสิร์ตสดๆกับว่า DVD ยังไงครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศมันก็คงแตกต่างจากการดูที่บ้านนะเนาะ
ใช่ครับ
มีเพื่อนในการดูหลายๆคนมีระบบเสียงที่ มันรองรับที่น่าจะดีกว่าที่บ้านอย่างแน่นอนเพราะผมก็คาดว่าคงไม่มีใครทำลง 7.1 ที่บ้านนะ
คือยกเว้นซิว่าที่บ้านคุณมีโรงภาพยนตร์ระบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลมร่วมกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็ มันก็จะได้ร้องด้วยกันได้ปรบมือด้วยกันเหมือนกับดูคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ครับ
เห็นบอกว่าเป็นรวมที่สุดของที่สุดไว้เยอะมากใน เรื่องนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหเป็นคอนเสิร์ตที่บอดี้สแลมพูดเยอะที่สุดยาวที่สุดตัดต่อนานที่สุด เวลาซ้อมก็นานที่สุดพอดีน้ำท่วมด้วยก็เลยยิ่งเพิ่มเวลาซ้อม ฉากออกแบบยากติดตั้งยากที่สุด
แต่ก็เป็นผมบอกได้เลยว่า สำหรับพวกเราเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดที่พวกเราจะเล่นได้แล้วก็จะคิดได้ในวินาทีนี้ครับ
พี่ตูนคะต้องถามว่าอย่างบอดี้สแลมมีคอนเสิร์ตมาแล้วมากมายทำไมถึงเลือกเป็นบอดี้สแลมนั่งเล่นมาทำเป็นภาพยนตร์
ก็เนื่องจากที่ตอนที่พี่เต้เล่าให้ฟังเท้าความคือเราเริ่มจากอยากจะทำคอนเสิร์ตนี้ด้วยความแตกต่างจากที่เราเคยทำมา ในสนามกีฬาก็ตามที่เราเคยเล่นที่ราชมังนะครับแล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตที่เราทัวร์คอนเสิร์ตปกติเราคิดมันโดยพื้นฐานของอยากให้มันแตกต่าง ทีนี้พี่เต้ก็เลยคิดต่อว่า ในเมื่อมันต่างแล้วเนี่ยไอตัวบันทึกการแสดงสดเนี่ยตัว DVD เนี่ย มันก็ควรจะแตกต่างด้วยเป็น เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าพี่เต้ก็เสนอไอเดียว่าควรจะทำเป็น ภาพยนตร์คอนเสิร์ตดีไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาว่ามันก็ดูดีแล้วน่าตื่นเต้นดีครับ
มันเป็นแนวแรกๆครับเป็นหนังแบบแนวแรกๆที่เป็นแบบนี้เราคาดหวังยังไงบ้างครับ
คือ ความจริงแล้วเอาแบบจริง ๆ เลยนะครับมันมีความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างเยอะฮะคือผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่า เราจะได้เห็นคอนเสิร์ตของ BODYSLAM ในโรงภาพยนตร์นะฮะคือมันมีหลายเหตุผลนะฮะที่คอนเสิร์ตนี้มันลงตัวในการทำเป็นโรงภาพยนตร์อย่างแรกคือด้วยขนาดของคอนเสิร์ตที่ความจุมันน้อย มันทำให้บัตรก็จะค่อนข้างแพง แล้วก็ ผู้คนที่อยากจะดูคอนเสิร์ตนี้ก็เลยโอกาสก็จะน้อยลงเพราะว่าความจุก็น้อยบัตรก็แพงบางคนก็มาดูไม่ได้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันก็ออกฉายได้ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งในบัตรราคาเท่ากับตั๋วภาพยนตร์ทั่วๆไปเลยนะดังนั้นมันก็เลยทำให้ทุกคนที่พลาดโอกาสในการได้ดูคอนเสิร์ตนี้จริง ๆ ก็จะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่รู้ดิผมว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอะกับการที่ได้เห็น ภาพของคอนเสิร์ตขึ้นไปอยู่บนจอใหญ่ ๆ แล้วก็ mix เสียงออกมาเป็นระบบ 7.1 รอบทิศแบบนี้ แล้วเวลาเสียงคนดูร้องตามเราก็รู้สึกได้ว่ามันร้องอยู่รอบๆตัวเราจริงๆอะไรทำนองนี้ครับมันเป็นความตื่นเต้นที่แฝงความอยากส่วนตัวเข้าไปด้วยครับซึ่งอันนี้ไม่รู้วงเป็นด้วยหรือเปล่าแต่ผมมาเป็น
ครับ
พี่ตูนคะฝาก
โอเคฝากหนังนิดนึงครับ
ครับผมจริงๆแล้ว ของพวกเราเนี่ยคือไม่ได้อยากจะทำว่าเอามาฉายในโรงหนังแล้วต้องทำรายได้เท่านั้นเท่านี้หรือว่าให้มัน คาดหวังเกี่ยวกับตัวเลขหรืออะไรแค่อย่างเดียวที่เราคาดก็คือคนที่ตัดสินใจมาดูที่เป็นแฟน BODYSLAM ก็ตามหรือว่า รู้จักเพลง BODYSLAM ประมาณนึงแต่ว่าก็อยากจะทดลองมาดูเนี่ยคืออยากจะ แค่คาดหวังให้ทุกคนมีความสุขออกไปทุกคนเข้ามาแล้วได้นั่งฟังเพลงที่ทุกคนประทับใจในอีกท่าทีหนึ่งท่วงทำนองหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน อย่างมีความสุขแค่นั้นเองแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้เสียงในโรงภาพยนตร์ได้ครั้งแรกในชีวิตก็แค่นี้ครับ
เต็มที่
วันที่เท่าไหร่อะคะพี่ตูน
18 เมษายนครับ เป็นต้นไปในเครือ Major Cineplex นะครับเช็ครอบฉายได้ที่เว็บไซต์ของ Major เลยนะครับ 17 โรงทั่วประเทศ
พี่ตูนเดียวเลยค่ะ
ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว